ต้อนรับเข้าสู่ Home Buyer Hot Deal ค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้ดีใจนะ เพราะว่าได้มีโอกาสพาคุณมาดูบ้านเดี่ยวนะคะ ในโครงการแบรนด์เนม แล้วก็ที่สำคัญก็คือเขาขายในราคาที่แบบดีๆอ่ะ มันจับต้องได้ไม่ยาก ถ้านี่คือสเปคของที่อยู่อาศัยที่คุณกำลังหาอยู่แล้วก็คุณต้องมาที่นี่ค่ะ เซนโทร รังสิตคลอง สี่ วงแหวน เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนนี้เขาเปิดขายบ้านเดี่ยว ต้องบอกว่าเป็นแบบบ้านที่ขายดีมาก แล้วก็ขายในราคาพิเศษสุดด้วย ไม่เกิน สี่ ล้าน โอ้ นี่ อยู่ในโครงการที่เป็นแบรนด์เซนโทรนะคะ ไม่เกิน สี่ ล้าน เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนนี้เขามีโปรโมชั่น อ่ะ ส่วนลดเนี่ย หกแสน บาทไปเลย แล้วก็ในบ้านเนี่ยแถมเฟอร์นิเจอร์มูลค่า หนึ่งแสน บาทนะคะ แอร์ติดตั้งให้ทุกห้องนอน ผ้าม่านเนี่ยให้ทั้งหลังสวยๆ เข้าชุดกันไปเลย แล้วก็รวมถึงค่าธรรมเนียมการโอน ค่าส่วนกลาง สอง ปี โครงการดูแลรับผิดชอบให้ อ่ะ แถมอีกนิดนึง ติ่งมาอีกหน่อย บอกว่าดูข้อมูลมาจากคลิปนี้นะคะ Home Buyer Hot Deal คุณจะได้ส่วนลดเพิ่มอีก สองหมื่น บาท โอ้โห เนี่ยเห็นไหม จัดหนักไหน บ้านเดี่ยวไม่เกิน สี่ ล้าน หลังนี้ล่ะค่ะ นี่แหละแบบบ้านที่ขายดีที่ชื่อว่า Alexia และไม่ใช่แค่นั้นนะ คุณได้ที่ดินแปลงใหญ่ด้วย เนี่ย แปลงเนี้ย ห้าสิบสี่จุดเก้า ตารางวาค่ะ เห็นไหม แปลงใหญ่พิเศษ ส่วนพื้นที่ใช้สอยในบ้านก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ตารางเมตร สามห้องนอน สามห้องน้ำ จอดรถ สองคัน ที่ดินขนาดนี้ ฟังก์ชันแบบนี้ ราคาไม่เกิน สี่ ล้าน โอ้โห มันดีมากๆ มันน่าสนใจจริงๆ แล้วจะบอกว่าฟังก์ชันข้างในนะ คุณเอ๋ย ลงตัว น่าอยู่ ไม่เชื่อมาดูกัน เนี่ยค่ะ บริเวณบ้าน อุ้ย ได้ที่ดินแปลงใหญ่อะ ห้าสิบสี่จุดเก้า เกือบ ห้าสิบห้า ตารางวา ไม่เกิน สี่ ล้าน แน่นอน เข้ามาดูค่ะ ว้าว โอ้โห คือต้องบอกว่าการออกแบบพื้นที่ภายในของบ้านแบบ Alexia เนี่ยนะคะ มันมีความ ลงตัวนะ สำหรับการอยู่อาศัย สำหรับการเกิดภาวะที่น่าอยู่น่าสบาย เพราะว่าอะไร เพราะว่าข้อแรกเลย คุณสังเกตดูแสงธรรมชาติเนี่ย จากหน้าต่างจากประตูที่อยู่รอบบ้านเนี่ย มันทำให้ภายในบ้านเนี่ยมันมีความปลอดโปร่ง แล้วก็ข้อที่สองก็คือ layout ภายในตัวบ้านค่ะ คือเขาออกแบบมาเนี่ยมันมีความเรียบง่ายนะ แต่ว่ามันสอดคล้องกับการใช้ชีวิตจริงๆของแต่ละครอบครัว สังเกตได้จากเนี่ยโซนแรกเห็นไหมคะ พื้นที่ Common Area คือบ้านเนี่ยเป็นทรงลึกนะ เพราะฉะนั้นพื้นที่เปิดโล่งยาวๆตรงนี้เนี่ยมันทำให้การจัดฟังก์ชัน Layout ต่างๆสำหรับการใช้ชีวิตของแต่ละครอบครัวเนี่ยมันทำได้อย่างสะดวก มันแล้วแต่อย่างโซนด้านหน้าเนี่ยเห็นไหมคะ เป็นพื้นที่ living เนี่ยโซฟาอยู่ด้านนี้นะ ชั้นวางทีวีอยู่ด้านนี้นะ ปลั๊กสวิตช์ต่างๆ เตรียมไว้ให้เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ด้านในเห็นไหมคะ โซนตรงกลางก็สามารถใช้ประโยชน์ได้ แล้วโซนด้านในก็จะเป็นพื้นที่ของ dining โต๊ะอาหาร สี่ ที่นั่งหรือ หก ที่นั่ง อันนี้แล้วแต่แล้วแต่แต่ละครอบครัวจะให้สัดส่วนพื้นที่ตรงส่วนไหนมาก ตรงส่วนไหนน้อย แล้วแต่ความชอบค่ะ แต่ว่าพื้นที่ขนาดนี้เนี่ยคุณสามารถจัดได้อย่างสบายแน่นอน แล้วก็ด้านข้างเนี่ยเห็นไหมคะ บ้านเดี่ยวก็ต้องมีประตูเชื่อมกับสวนด้านข้าง คุณอาจจะเพิ่มเด็กซ์ออกไปเป็นพื้นที่นั่งเล่น outdoor ของครอบครัวก็ได้ เอ้ยมันกว้างมากเลยนะ พื้นที่ด้านข้างที่เหลือเนี่ย แล้วก็ด้านนี้ค่ะ จัดเป็นห้องครัวไว้ให้ ซึ่งจะบอกว่ามันมีความอเนกประสงค์ของตัวเองนะ เพราะว่าหลายๆบ้านน่ะแน่นอนโยกครัวไทยไปไว้ด้านนอกต่อเติมทีหลัง แล้วส่วนห้องนี้ก็สามารถใช้ประโยชน์ได้เนี่ยค่ะ เห็นไหม คือคุณจะทำห้องครัวไว้ด้านในนี้เลยก็ได้ เพราะว่างานระบบเขาเตรียมไว้ให้หมดแล้ว หรือว่าถ้าโยกห้องครัวไปไว้ด้านนอก ในห้องนี้ก็อาจจะเป็นห้องอเนกประสงค์อ่ะคุณปรับเปลี่ยนการใช้งานเป็นห้องสำหรับห้องทำงานส่วนตัว เออ มันก็ได้นะ ลงตัวเลยทีเดียว จะไลฟ์สดขายของ จะอะไรต่ออะไร สามารถจัดชั้นวางของจัดเชลฟ์ต่างๆ เอาไว้โชว์สินค้าได้ มันสะดวกสบายค่ะ ฟังก์ชันมันปรับเปลี่ยนได้ แล้วแต่วิถีชีวิต แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของผู้อยู่อาศัย นี่ ห้องน้ำชั้นล่าง สะดวกสบาย คือเห็นไหม layout การจัดพื้นที่ใช้งานไม่ได้ซับซ้อนเลย เรียบง่าย แต่ว่าใช้งานได้จริง สอดคล้องกับการใช้ชีวิตจริงของคนเรา เวลาใช้ชีวิตจริง คุณซื้อข้าวของมาจอดที่โรงรถ แล้วก็ขนเข้าบ้านทางด้านนี้ เอาไปเก็บในห้องครัว เอาไปเก็บไว้ด้านใน มันสะดวกสบาย ลงตัวเห็นไหม นี่คือแบบบ้าน Alexia นะคะ เดี๋ยวขึ้นไปดูชั้นบนกัน ตรงนี้ทำอะไรอะ่ะ ทำชั้นวางของได้นะ ใช่ไหมเนี่ย ชั้นวางของขึ้นมา โอ้ใช้ประโยชน์ได้อีก โอ้ยชอบชานพักบันไดค่ะ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเรียบๆแบบนี้เดินขึ้นลงเนี่ยปลอดภัย แล้วก็แสงธรรมชาติ ลมธรรมชาติ เป็นบานกระทุ้งแบบนี้เปิดได้ระบายอากาศได้ดีอ่ะ บนชั้นสองนะคะ สามห้องนอนกับสองห้องน้ำ โอ้ห้องนอนใหญ่ๆทั้งนั้นเลย แต่ว่าใหญ่สุด Master Bedroom คุณดูสิ กว้างเต็มพื้นที่หน้าบ้านเลยค่ะ หน้าต่างเห็นไหม บานสวิง เปิดรับลมได้ ตรงนี้แหละ พื้นที่วางเตียงค่ะ หน้าต่างเขาออกแบบไว้สองข้างตรงนี้ วางเตียงแนวนี้นะคะ สองข้างมีปลั๊ก สังเกตไหม ก็คือสำหรับโต๊ะข้าง วางโคมไฟ เห็นไหม คือพื้นที่ทุกอย่างออกแบบไว้ให้ลงตัวมากๆ หน้าต่างด้านหน้า อันนี้เป็นบาน fix นะคะ ข้างล่างก็บาน fix เออ มันได้ความโปร่ง มันได้แสงธรรมชาติที่เยอะมากๆ แล้วก็รวมถึง มีระเบียงส่วนตัวด้วย นี่ ประตู โอ้โห ลงตัวนะ คือสำหรับการออกแบบจริงๆ คุณอาจจะมี partition สำหรับชั้นวางทีวีหรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อกั้นสัดส่วนตรงนี้ให้เป็น walk-in closet ได้ หรือว่าจะเปิดโล่ง อันนี้แล้วแต่ค่ะ แล้วแต่ความพึงพอใจของแต่ละคน แต่ว่ามันสะดวกอย่างแน่นอน เพราะว่าห้องน้ำส่วนตัวของ Master Bedroom ก็มีอยู่ด้านนี้ โอเคนะ นี่คือโซนแห้ง สุขภัณฑ์ทุกชิ้นใช้คอตโต้นะคะ ของดี แล้วโซน shower จะอยู่ด้านนี้ ทีนี้มาดูห้องด้านหลัง ห้องที่สอง แล้วก็ห้องที่สามนะคะ โอ้ ห้องนี้ layout ดีค่ะ สวยลงตัวน่าอยู่นะ ห้องนี้ วางเตียงใหญ่ได้ แล้วก็สามารถมีทั้งตู้เสื้อผ้า มีทั้งในส่วนของโต๊ะอ่านหนังสือ โต๊ะทำการบ้าน หรือว่าจะเป็น พื้นที่สำหรับนั่งเล่น เฮ้ย มันทำได้อะแล้วแต่ค่ะ จะเป็นเตียงห้าฟุต เตียงสามฟุตครึ่ง ได้ทั้งนั้น ความโปร่ง หน้าต่างด้านหลัง หน้าต่างด้านข้าง แบบนี้คือ นี่ มันได้ลม สามารถโกรกเข้ามาทำให้ในห้องนี้อากาศถ่ายเทได้ดี เดี๋ยวไปดูห้องที่สามว่าเป็นยังไง อยู่ด้านนี้ ก่อนห้องที่สาม ห้องน้ำส่วนกลาง สำหรับห้องสองแล้วก็ห้องสามใช้ร่วมกัน ลงตัว นี่ไง เห็นไหมคะ โซนแห้ง โซน shower ใส่ฉากกั้นอาบน้ำ จบเลย หน้าต่างระบายอากาศมี มันทำให้ห้องน้ำเนี่ยแห้ง อันนี้คือบ้านจริงเลยนะ พร้อมส่งมอบ กระเบื้องลายแบบนี้ สุขภัณฑ์คอตโต้ ใส่ฉากกั้นอาบน้ำเข้าไปแค่นั้นเอง จบ มา ห้องนอนที่สาม โอ้ยน่ารัก นี่ไง อย่างที่บอก ปึ๊บ ไอ้ หน้าต่างด้านหลังนะคะ หน้าต่างด้านข้าง โอ้ โอเคอ่ะ คือ sizing ห้องนี้นะคะ ดูด้วยสายตา ชุดเฟอร์นิเจอร์ห้องนอน สามจุดห้า ฟุต วางได้ลงตัวนะ เตียงอยู่ตรงนี้ ตู้เสื้อผ้าตรงนี้ ปลายเตียง จะทำชั้นวางทีวี หรือว่าเป็นทีวีแบบแขวนก็ได้ ง่าย หรือว่าสมาชิกไม่เยอะ ห้องนี้คุณก็สามารถปรับการใช้งานได้ จะเป็นห้องทำงานส่วนตัว จะเป็นห้องสำหรับทำงานอดิเรก ก็ได้หมดเลย แล้วแต่ค่ะ คือความเป็นบ้านเดี่ยวเนี่ย ทุกๆห้องนอนจะได้หน้าต่างสองข้างแบบนี้ ซึ่งถูกสุขอนามัยในการอยู่อาศัย มันได้ลม มันได้การถ่ายเทอากาศที่ดีนั่นเอง การเลือกซื้อบ้านในโครงการที่เป็นแบรนด์เนมที่ดำเนินโครงการโดยบริษัทอสังหาริมทรัพย์ที่มีชื่อเสียงเนี่ยนอกจากบ้านสวยๆแล้วเนี่ยคุณยังได้สภาพแวดล้อมภายในโครงการที่ดีด้วยนะ ที่น่าอยู่อย่างเช่นที่นี่เซนโทรรังสิตคลองสี่วงแหวนค่ะ โอ้โห เขาจัดพื้นที่ส่วนกลางให้แบบบิ๊กเบิ้มมากเลยนะ คลับเฮาส์ขนาดใหญ่ มีสระว่ายน้ำ มี fitness room มีพื้นที่สำหรับนั่งพักผ่อน เป็นล็อบบี้สวยๆ แล้วก็รวมถึงพื้นที่สีเขียวในโครงการเนี่ยรวมแล้วกว่า สอง ไร่เลยทีเดียว และนอกจากนี้ความปลอดภัยค่ะ อันนี้ก็สำคัญมากๆ อยู่ยังไงให้อุ่นใจ ก็ต้องอยู่ที่นี่แหละค่ะ รปภ.กล้อง ซี ซี ที วี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ใช่แค่ทางเข้าออกโครงการนะคะ แต่ว่าพื้นที่ส่วนต่างๆ ทั้งโครงการเลยทีเดียว อย่างถัดมาสำคัญที่สุดเหมือนกันสำหรับการเลือกซื้อบ้านก็คือ location ค่ะ ชื่อโครงการนี้บอกเลยนะ เซนโทร รังสิตคลองสี่ วงแหวน นี่คือ location ตำแหน่งที่ดีมากค่ะ เพราะว่านอกจากเข้าออกได้ทางด้านของถนนเลียบคลองสี่แล้วเนี่ย ที่ดินโครงการเขาเนี่ยเชื่อมสองด้านเลยนะคะ เข้าคลองสี่ก็ได้ เข้าทางด้านของถนนเลียบคลองสามก็ได้ด้วยอ่ะคุณจะใช้ถนนรังสิตนครนายก คุณจะใช้ถนนคลองหลวง ได้หมดเลย คือการเข้าออกที่มันมีหลากหลายทางหลากหลายเส้นแบบนี้เนี่ย มันทำให้เรามีความคล่องตัวในการเดินทางสูงมากเลยนะ มี choice ในการเลือกเดินทางที่เหมาะสมกับจุดหมายปลายทางของคุณ อยู่ใกล้วงแหวนกาญจนาภิเษกด้วย นั่นหมายความว่าไม่ว่าคุณจะไปพื้นที่ใดๆก็แล้วแต่รวมถึงพื้นที่ใจกลางเมือง ใช้วงแหวนต่อเนื่องเข้าทางด่วนรามอินทราได้ หรือว่าออกไปตรงปากทางรังสิต คุณจะใช้วิภาวดีรังสิต คุณจะใช้ดอนเมืองโทเวก็ได้ นี่ไง นี่คือความสะดวกของ location นี่คือบรรยากาศที่น่าอยู่น่าอาศัยภายในโครงการ แล้วก็ปิดท้ายด้วยแบบบ้านที่พาไปดูค่ะ บอกเลยว่า ราคาดีมาก แบบบ้าน Alexia คุณได้ที่ดินกว้างด้วยนะ ห้าสิบสี่จุดเก้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอยในบ้าน หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ตารางเมตร สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ จอดรถ สอง คัน เป็นเจ้าของบ้านเดี่ยวในแบรนด์เซนโทรได้ในราคาไม่เกิน สี่ ล้านบาท อ่ะ บอกเลยก็แล้วกัน ส่วนลด หกแสน บาท ทำให้ราคาเน็ตของบ้าน Alexia ที่คุณเห็นคือ สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท เท่านั้นเอง โอ้โห ราคาดีมาก แล้วก็ยังไม่พอ เฟอร์นิเจอร์ที่โครงการจัดไว้ให้มูลค่า หนึ่งแสน บาทค่ะ ห้องนอน สาม ห้องติดแอร์ให้ครบเลย ในบ้านมีผ้าม่านให้ทั้งหลัง แล้วก็รวมถึงค่าใช้จ่ายต่างๆ วันโอน ค่าส่วนกลาง สอง ปี โครงการรับผิดชอบออกให้หมด แล้วก็แถมท้ายนิดนึง บอกว่าดูข้อมูลมาจากพี่หมี Home Buyer Hot Deal มีส่วนลดเพิ่มให้อีก สองหมื่น บาท นี่ไงคะ โอกาสที่ดีมากๆ บ้านเดี่ยว เซนโทร รังสิตคลองสี่ วงแหวน ราคาไม่เกิน สี่ ล้านบาท โอกาสดีมากๆ แล้วก็ตำแหน่งของ Alexia เนี่ยอยู่ใกล้กับทางเข้าออกโครงการทางด้านรังสิตคลองสามด้วย สนใจแล้วก็ต้องรีบเข้ามาดูค่ะ บอกเลยนะ เฟสสุดท้ายของโครงการแล้ว พลาดแล้วพลาดเลยอย่างแน่นอน ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ